เทคโนโลยีของ Apple change the world ต้องพูดอย่างนี้นะมันเปลี่ยนแปลงโลกจริงๆ ตอนที่ Apple ทำ Mac OS ขึ้นมา มันไปกราฟิก User Interface และปัจจุบันก็ยังเป็น standard ที่เรายังใช้อยู่ปัจจุบันนี้ พอ Apple ทำ iPod ขึ้นมาเนี่ย Music Industry เปลี่ยนหมด พอ Apple มาทำ iPhone ปุ๊บ โลกทั้งโลกเปลี่ยนไปหมดเลย Apple มีส่วนแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลก แล้วมันไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเล็กๆด้วยนะ มันเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ พี่เริ่มธุรกิจนี้ประมาณ 20 กว่าปีแล้ว พี่ชอบแบรนด์ Apple เนี่ยคือเดิมทีเลยนะ ก็มาเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ตัวแรกอะ286 คอมพิวเตอร์ยุค PC อะเป็นแบบตู้ๆเลยต้องเขียนพวก command พอพี่เรียนเมืองนอกเนี่ยก็ไปดูแลบของโรงเรียนปรากฏว่าเจอเครื่อง Mac โอ้ หลงรักเลย เมื่อก่อนนี้เราจะใช้คำสั่งพวกทิ้งไฟล์อะไรพวกนี้โอ้โหเราต้องเขียนชื่อไฟล์เราต้องกด command โอ้เยอะแยะมากมายกว่าจะทิ้งไฟล์ได้ พอไปเจอของ Apple ปุ๊บมันเป็นกราฟิกเนี่ย ลากไฟล์มาทิ้งถังขยะโอ้มันน่ารักมาก ตอนนั้นเห็นปุ๊บเนี่ยคือตกหลุมรักเลย พอหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็ใช้ไอ้ Apple เรื่อยมา จนกระทั่งกลับมาเมืองไทยนะฮะบังเอิญมีโอกาสนะฮะที่ได้มาเป็นApple Reseller ในปี 2000 ก็เลยเริ่มก่อตั้ง Copperwired ขึ้นมา อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยว่าไอ้ทำไมเราถึงรักไอ้เครื่อง Apple มาก Obsess อะผมชอบมาก ชิ้นแรกของพี่มันเป็นไอ้คอมพิวเตอร์ Quadra 700 รุ่นนี้เป็นรุ่น High End เลย ก็เรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่แพงมาก แต่ก็อยากได้ สุดท้ายเนี่ยก็ถอยมาได้เซตหนึ่งนะ ก็มี Quadra 700 แล้วก็มีหน้าจอนะ แล้วก็มีคีย์บอร์ด มีสแกนเนอร์ มีปรินเตอร์ laser printer ของ Apple ด้วย หลายคนก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อน Apple ทำปรินเตอร์ด้วย ตอนนั้น Apple ไม่ดีนะไอ้ยุคนั้นต้องเรียกว่ายุคก่อน Steve Jobs นะ แต่ก็ตอนที่เรียกว่าไม่มี Steve Jobs เนี่ยความเป็น Apple มันไม่หายไปไหนนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่มี direction ที่ถูกต้องแค่นั้นเอง ก็จะเห็นว่า line product ของ Apple ตอนนั้นน่ะมันเยอะมากเลยพอตอนหลังเนี่ยบริษัทเริ่มประสบความเรียกว่าขาดทุนละ เริ่มไม่ดีละตอนนั้น Steve Jobs กลับมาเนี่ยตัดสินค้าพวกนี้ออกหมดเลย เพื่อที่ให้ บริษัทอยู่รอดได้ ชิ้นที่ 2 ของพี่เนี่ยก็คือในช่วงปี 2000 ละ Apple ออก Product ใหม่ ที่บอกว่า โอ้โห revolutionize มาก เป็น iPod 1000 song in your pocket ตอนนั้นก็เห็นปุ๊บก็ว้าวมาก เพราะว่าเรื่องดีไซน์มันก็สวยมาก ก็เป็นอะไรที่มันแบบว่า advanced มากสำหรับในช่วงยุคนั้น พอเรามานั่งฟัง iPod ปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่า โอ้ จริง ๆ แล้วประสบการณ์ฟังเพลงนี้ด้วย iPod นี่มันเปลี่ยนแปลงไอ้เรื่องการฟังเพลงของเราทุกอย่างไปหมดเลย ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่คนบ้าฟังเพลงกันมาก เดินอยู่ตามถนนก็จะเห็นคนใส่หูฟังสีขาวๆเดินไปเดินมาทุกคนต้องมี iPod Apple เวลาเขาทำอะไรทุกอย่าง มันจะมีเรื่องดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คนใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ Apple เนี่ยเป็นสินค้าที่มันแบบว่า มันมีไลฟ์สไตล์ และจะเห็นว่าเมนูของ iPod เนี่ยมือเดียวเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเพลงไปได้ทุกเพลงเลยถ้าเราอยากฟังอะไร ด้วยตัว Scroll Wheel เรื่อง Scroll Wheel นี่ก็เป็น interface อันหนึ่งที่เรียกว่าไอ้มัน revolutionize การใช้ device Apple เองเนี่ยเขาไม่ใช่คนแรกที่ invent ไอ้ตัว MP3 player แต่เป็นคนที่เรียกว่าทำได้ดีที่สุด ชิ้นที่ 3 อันเนี้ยในช่วงของปี 2000 ต้นๆละ ตอนนั้น steve jobs กลับมาละ ในยุคนั้นเนี่ยจะมี Mac รุ่นหนึ่งที่ชอบมากเลยนะ ก็คือ Cube จริง ๆ แล้วตัว Cube เองเนี่ยมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่ขายดีนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่ามัน overprice แล้วก็เหมือนกับ form over function บ้าง แต่เรียกว่าความสวยงามเนี่ยสวยงามมาก คอมพิวเตอร์ตัวเมื่อก่อนเนี่ยตัวใหญ่มาก เรากำลังพูดถึงไซส์แบบคอมพิวเตอร์แบบอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัว tower บางทีก็ตัวเท่านี้เวลาวางบนโต๊ะนี่มันเกะกะมาก ไอ้ Cube นี่มันตัวแค่นี้เองสี่เหลี่ยมๆคอมพิวเตอร์นี่แพ็คอยู่ในอันนั้นหมดเลย กลับเครื่องมันขึ้นมา กดปุ่มปุ๊บ ยกขึ้นมาเป็นหูหิ้ว อัปเกรดได้ ใส่เข้าไปกลับมาใช้ได้เลย คือดีไซน์ Amazing มากแล้วมันสวยมาก มันแตกต่างแบบโดยสิ้นเชิง compare กับคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นนะ Cube นี่เป็นตัวหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่า Apple กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ชิ้นที่ 4 ของพี่เนี่ยมันหลุดมาจากคอมพิวเตอร์ละ ย้อนกลับไปในช่วงที่ตัวพี่เองอยู่ในเมืองไทยละ เป็นก่อนที่จะเริ่มเปิดบริษัท Copperwired ตอนนั้นเนี่ยไอ้ตัวพี่เองเนี่ยก็เริ่มอยู่ในวงการของ Apple แล้วนะ ก็มีโอกาสได้ออกงานร่วมกัน เขาก็เลยให้สมุดเล่มหนึ่งมา ไม่ได้แจกให้คนภายนอกสักเท่าไหร่ มันเป็นสมุดที่รวบรวมไอ้แคมเปญของ Think Different ถ้าย้อนกลับไปนะในช่วงปี 97-98 เนี่ยก็เป็นแคมเปญหนึ่งเลยที่บอกว่าใหญ่มากหลังจากที่ steve jobs กลับมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโปสเตอร์นะของบุคคลสำคัญในโลกเลยที่มีความคิดที่แตกต่าง สมุดเล่มนี้เป็นสมุดที่รวบรวมโปสเตอร์ทั้งหมดในแคมเปญนี้อยู่ในเล่มเดียวกัน เป็นอะไรที่มันหายากมาก ชิ้นที่ 5 เนี่ยเป็นชิ้นที่รักมาก <laughs> อีกชิ้นหนึ่งนะ ในช่วงที่จอห์นธานไอฟ์ยังเป็นดีไซเนอร์ของ Apple อยู่ เขาออกหนังสือมาเล่มหนึ่ง เรียกว่าเป็นรวม ดีไซน์ของ Apple ทั้งหมดที่ว่าดีไซน์โดยจอห์นธานไอฟ์แล้วก็เป็นดีไซน์ของคอมพิวเตอร์เอ่ยนะแล้วก็พวกไอ้ peripheral หรือพวกไอ้อุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งหมดเลย อยู่ในเล่มเดียวกัน ยังไม่เปิดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็มาเปิดด้วยกันเลยแล้วกันแม้กระทั่ง seal นะยังเป็น Apple Original Seal เลยนะ เห็นไหมเนี่ย Apple เห็นไหม ดู interface เขาเวลาฉีกเวลาเปิดมันดูดีนะ อันนี้ Apple Style เนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะเห็นไอ้สลักแบบนี้ในอะไรนะ Apple Watch ใช่ไหม นะครับอันนี้เขาทิ้งหน่อย ว้าว อันนี้เพิ่งจับเป็นครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่พี่ซื้อมา มีสินค้าที่ Apple Design แบบทั้งหมดเลยอยู่ในนี้หนังสือเล่มนี้เขา discontinue ไปตั้งนานละก็คือขายตอนนั้นนะคือหมดแล้วหมดเลย ถ้าเกิดจะหากันจริงๆนะ ก็คงหาได้ใน eBay นะหรือไม่ก็ตามอินเทอร์เน็ตที่เขาขายต่อกันไม่ต้องโทรมาหาพี่นะไม่ขาย <laughs> ตัว Apple เองเนี่ยเวลาเห็นสินค้าของเขาเนี่ยแน่นอนพี่เข้าใจว่าไอ้ product ทุกตัวมันมีที่ติทั้งนั้นนะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เวลาเราดูแล้วเรารู้เลยว่าคนทำงานมันตั้งใจ สินค้าทุกอย่างเนี่ยมันคิดมาหมดแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง packaging ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์และทุกอย่างของ Apple เนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า attention to details คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่บางทีเรามองข้าม มันรวมอยู่ในนั้นหมดแล้ว ในกล่องของ Apple เองเนี่ย iPhone เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำให้มันไม่หลวมเกินไป ไม่แน่นจนเกินไป เวลาเปิดกล่องของ Apple มาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่านาทีระทึกที่แบบต้องรอนิดนึงนะ <laughs> มันมีหน่วงๆอยู่แป๊บหนึ่งก่อนที่กล่องมันจะตกลงมา แต่นี่คือที่ข้างในเขาแชร์กันว่าเขาคิดถึงขนาดนั้น อันเนี้ยมันสอนให้ตัวพี่เวลาการทำงานเนี่ยเรากลับมาดูตัวเองว่าเออเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เวลาทำงานเนี่ยตั้งใจทำนะ attention to details ตัว Copperwired เองเนี่ยสินค้าในร้านเองก็จะเห็นว่าเราเป็นคนรัก Apple จริงๆอะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าอะไรที่มันดีกับสินค้า Apple ตัวพี่เองพี่ดูสินค้าเรียกว่าเกือบทุกชิ้นเลยอะ 99.99% เนี่ยผ่านตาพี่ทั้งนั้นเลย คัดสรรแล้วสินค้าพวกนี้มัน เหมาะสำหรับลูกค้า สิ่งเหล่านี้เราเรียนรู้มาจาก Apple ค่อนข้างเยอะมาก ครับ